ขอรบกวนเวลานิดนึงนะคะ คือหนูเพิ่งมาใหม่วันแรก
ขอโทษนะคะขอทราบชื่อด้วยค่ะ
ชื่อปิยมนค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ คือว่า มันจะมีเสียงที่เข้ามากระทบกับหู ซึ่งเราก็รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วมันจะต้องมีดับไป แต่ทีเนี้ยกว่าเราจะรู้ว่า มันดับไปอยู่แล้ว แต่ทีนี้ใจเรามันไม่นิ่งนะคะอาจารย์ มันเหมือนกับว่า มันต้องใช้เวลาหลายวันประมาณ2 วันถึง3 วัน กว่ามันจะปรงได้ว่า มันมีขึ้นแล้วมันก็มี ดับไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูจะเป็นอะไรที่แบบโดนบ่อยมาก หนูเลยไม่รู้ว่าหนูจะแก้ด้วยตัวหนูยังไงดีถึงจะให้มันนิ่งได้ตรงนี้
เข้าใจหรือเปล่าคะว่าเป็นธรรมะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะเกิดแล้วดับแล้วหมดแล้วและเดี๋ยวนี้อะไรปรากฏ
อะไรปรากฏคือความรู้สึกที่
ค่ะ จะคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วหรือเข้าใจลักษณะที่มีที่กำลังปรากฏขณะนี้ค่ะ
มันล่วงไปแล้วก็คือจะไม่ยึดติดกับมันแล้ว
ไม่มีอะไรให้รู้เลยค่ะดับไม่กลับมาอีกเลยแต่ว่ามีสิ่งที่กำลังปรากฏซึ่งความจริงก็เกิดดับแต่ว่าเพราะยังไม่รู้นะคะแล้วก็เริ่มเข้าใจถูกว่าสิ่งที่มีเนี่ยสามารถจะเข้าใจถูกในการเกิดดับได้ แต่ต้องเป็นสิ่งที่เกิดแล้วปรากฏ จะไปรู้ความจริงของสิ่งที่ไม่เกิดไม่ได้ จะไปรู้ความจริงของสิ่งที่ดับแล้วไม่ปรากฏอีกก็ไม่ได้ แต่ขณะนี้มีอะไรปรากฏแล้วไม่รู้นะคะ ว่าไม่ใช่เราเป็นสิ่งที่มีจริงสิ่งที่มีจริงนั่นแหละคือธรรมะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาธรรมะที่ไหนเลยค่ะเข้าใจให้ถูกว่าสิ่งที่ปรากฏว่ามีจริงๆขณะนี้นั่นแหละที่ใช้คำเรียกสิ่งนั้นว่าธรรมะเพราะเหตุว่า ไม่ได้ชื่ออย่างที่เราสมมุติ ว่าชื่อปรีชาหรือชื่ออะไรก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่าเป็นธรรมะที่มีจริงๆที่เกิดจึงปรากฏ และก็ไม่ใช่ของใครด้วยค่ะ เกิดแล้วก็ดับไปจะเป็นของใคร
แสดงว่าก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องปล่อย ไม่ต้องไปยึดติดกับมัน
ค่ะจะได้ยินคำนี้บ่อยมากนะคะ <laughs> คือจะปล่อย
ปล่อยวางเฉย
เดี๋ยวนี้กรรมอะไรไว้ ที่จะปล่อยอะค่ะ
คือความรู้สึกที่ไม่ดีกับคำกับสิ่งที่มันกระทบหูเรา คือเราไม่อยากที่จะ ได้รับได้ยินอีก
ค่ะมีเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะไม่มีก็จะไปใครปล่อยล่ะคะ
ตรงนี้นะคะที่ทำให้รู้สึกว่า ทำไมมันยากจังเลยแค่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนค่ะใครสอน
คือว่าส่วนมากจะศึกษาเอาค่ะ
ลืม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไม่ได้ไหว้ใครนอบน้อมใครเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำนี้นะคะแสดงถึงปัญญา พระมหากรุณาด้วยพระบริสุทธิคุณด้วย ที่ทรงแสดงธรรมะให้คนอื่นได้เข้าฟังได้มีโอกาสฟังและก็เข้าใจขึ้น
ค่ะ
และจะง่ายไหมคะ
ก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ แต่ต้องคงใช้เวลานาน
ใครใช้ ค่อยๆอบรมค่ะเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ฟังยังไงก็ยังเป็นเราเพราะว่าเพียงรู้จักชื่อของธรรมะทั้งๆที่ตัวธรรมะเกิดดับอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จนกว่าจะรู้ลักษณะที่มีจริงๆว่านั่นแหละธรรมะค่ะ เกิดแล้วจึงปรากฏปรากฏแล้วก็หมดไปเร็วมาก โดยไม่รู้เลย ต้องฟังบ่อยๆ
ค่ะ
ไม่ต้องปล่อยใช่ไหมคะ เพราะไม่มีเราที่จะปล่อย
ค่ะ
เวลาไม่เข้าใจเนี่ยเป็นเราหรือเปล่าคะ
เวลามันไม่เข้าใจก็เหมือนกับ ตัวของเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมถึงเราแยกไม่ได้
กำลังไม่เข้าใจลักษณะที่ไม่เข้าใจนั่นแหละเป็นเราหรือเปล่า
ความคิดของเราค่ะว่าเป็นตัวเราคิด แต่ถ้าในหลักของธรรมะ มันจะไม่ใช่อ่ะมันไม่ถูกต้อง
ค่ะแล้วคิดเป็นเราหรือเปล่า
ค่ะตอนที่คิดนั่นแหละเราคิดว่าเป็นตัวเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะ
เราไปยึดติดเอากับว่าตัวเราต้องคิด
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องฟังจนกว่าจะรู้ว่าคิดเป็นคิด
ค่ะ
ค่ะ
หนูจะพยายามอยู่ 4-5 วันอยู่เนี่ยทำไมมันเคลียร์ไม่ออกตรงนี้ ก็เลยต้องวางเฉยอย่างเดียว
เราวางเฉยอีกค่ะยังไงไงก็ไม่พ้นเรา
ค่ะ
จนกว่าจะเข้าใจแล้วก็รู้ความต่างของขณะที่เข้าใจกับไม่เข้าใจ
ค่ะ
ทั้งหมดไม่ใช่เราไม่เข้าใจก็ไม่ใช่เรามีจริงๆเมื่อเข้าใจเกิดขึ้นก็เป็นเข้าใจเมื่อไม่เข้าใจเกิดขึ้นก็เป็นไม่เข้าใจก็เป็นธรรมะทั้งหมด
อย่างนี้ความหมายก็คือว่าเข้ามาได้ก็ต้องออกไปได้
เข้ามาไหนคะ
เข้ามากระทบหูได้ก็คือออกไปได้
อะไรเดี๋ยวค่ะอะไรเข้ามากระทบหู
คือเสียงที่ได้รับฟังมาที่ไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วก็คือปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่คิดว่ามันเข้ามาได้เดี๋ยวมันก็ต้องไม่มีตัวตน แล้วจะไม่มีโมหะที่จะไปโต้ตอบ
เหมือนมีรูปร่างจะเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะมันได้ยินชัด
แต่ความจริงเสียงเกิด
เสียงมันเข้ามาในหู
ยังไม่เข้าค่ะ ความจริงเสียงเกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อมีปัจจัย แล้วเสียงที่เกิดเนี่ยจะกระทบอะไรเสียงมีเจตนาหรือต้องการที่จะกระทบหรือเปล่า
เสียงนี้ต้องการที่จะกระทบโดยตรง
เสียงนั่นแหละค่ะต้องการกระทบ ผิดหรือถูกคะ
ความรู้สึกของ หนูคือว่าพอเสียงเข้ามากระทบในเสียงนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะเสียงเกิดหรือเปล่า
เสียงมีค่ะ
เมื่อไหร่คะมี
คือว่าเราได้ยินเข้ามาที่มัน
แสดงว่าเสียงต้องเกิดเสียงจึงมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเสียงเกิดระดับ
ค่ะ
ค่ะแล้วกระทบอะไร
ก็กระทบที่จิตของเรา กระทบหูเราได้ยินแล้วจิตของเราก็จะรู้สึก
จิตของเราด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จิตเราจะรู้สึกว่าเสียงนี้ ไม่ปรารถนาดีเลยที่ได้ยินเข้ามาเนี้ย
ตัวเสียงเลยค่ะไม่ปรารถนาดี ค่ะถูกหรือผิดค่อยๆคิดค่อยๆเข้าใจค่ะเสียงมีแน่ๆค่ะและเสียงไม่ปรารถนาดีเนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ มันแฝงด้วยความแบบโมโหอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเสียงโมโหไม่ได้ เสียงเป็นเสียงค่ะเสียงเกิด แล้วไงคะเสียงไม่ปรารถนาดีเนี่ยไม่ถูกต้องเพราะเสียงไม่ใช่สภาพรู้ เสียงเกิดเสียงก็ไม่รู้ได้ซ้ำว่าเป็นเสียง
อ๋อ ค่ะ
เสียงเกิดแล้วเสียงก็ดับ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเสียงปรารถนาดีหรือไม่ปรารถนาดีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เสียงไม่ปรารถนาดีกับใครได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เสียงปรารถนาดีได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีตัวรู้ว่านี่คือตัวตนของมัน
เสียงไม่รู้อะไรค่ะ
ค่ะไม่รับรู้อะไร ถูกไหมคะ <laughs> หนูเข้าใจ
ถ้าถูกพูดใหม่อีกทีจะได้รู้ว่าถูกหรือเปล่าค่ะ
หนูก็ว่าเสียงที่เข้ามากระทบ
เสียงเข้ามากระทบ เสียงเข้ามากระทบหรือเสียงเกิดเป็นเสียงแล้วดับ
เกิดเป็นเสียงแล้วก็ต้องดับ
ค่ะ
และจะไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึก
ถูกต้อง
ที่จะต้องมาเก็บมันไว้กับตัวเรา
ค่ะเป็นธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งเกิดดับเป็นเสียงแล้วก็ดับเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะดับแล้วไม่กลับมาอีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็ควรที่ว่าจะต้อง หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าเราไปยึดกับมันเราก็จะรู้สึกไม่ดีกับมัน แต่พอเราคิดว่ามันเป็นธรรมะที่ต้องเจอแล้วก็ดับไป เราก็จะไม่มีความทุกข์กับเสียงอันนี้ ถูกไหมคะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ที่ไม่ชอบเสียงเนี่ยเสียงไหนคะ
เสียงที่ชอบ
เสียงที่ไม่ชอบเสียงที่ไม่ชอบเสียงดังใช่ไหมคะไม่มีใครชอบใช่ไหมคะ
เสียงดัง เสียงดัง ค่ะเสียงดัง
ค่ะเกิดแล้วดับไป
ค่ะ
ค่ะ ไม่ชอบมีจริงหรือเปล่า
ไม่ชอบจริงๆมันก็ไม่มี
เดี๋ยวค่ะ เสียงดังไม่ชอบ เสียงดังเกิดแล้วดับไปเสียงจริงไหมคะ
มันเป็นเสียงค่ะ
เสียงมีจริงๆหรือเปล่า
จริงๆแล้วเสียงมันก็คือไม่มี
เนี่ยค่ะคือว่าฟังธรรมะไม่ใช่เราคิดนะคะหรือว่าพยายามที่จะตอบให้ถูกหรือหวังหรือคาดคะเนว่าเป็นอย่างนั้นแต่ต้องเป็นผู้ที่ตรง
ค่ะ
นะคะเสียงเกิดเป็นเสียงแล้วก็ดับ
ค่ะ
เสียงมีจริงๆหรือเปล่าคะ
เสียงนี่มีจริง
ค่ะเมื่อไหร่
ๆเวลาที่มันจะเข้ามากระทบเรา เราจะได้ยินแล้วก็เราจะรู้ว่ามันคือเป็นเสียง
กระทบหรือไม่กระทบเสียงมีจริงหรือเปล่า
เสียงมีจริง
ค่ะ เพราะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดับไป
ใช่
รู้อะไรหรือเปล่าคะ เสียงรู้อะไรหรือเปล่า
ก็ เสียงนี่มันจะไม่รู้เลย
เสียงไม่รู้เพราะฉะนั้นเสียงเป็นธรรมะหรือเปล่า
เสียงตัวนี้
มีเสียงจริงๆค่ะเสียงเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
ค่ะแต่เป็นธรรมะที่ไม่รู้อะไร
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะเริ่มเข้าใจว่ามีสภาพธรรมะที่มีจริงแต่สภาพที่มีจริงนั้นไม่รู้อะไร
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะนี่คือความเข้าใจถูกต้อง
ถูกค่ะ ค่ะหนูจะเริ่มเข้าทีละนิดจากที่จะไม่งงมากเลยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันแยกไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่ให้ไปแยกนะคะแต่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
เพราะว่าเสียงยังไงก็เป็นเสียงเป็นอื่นไปไม่ได้
ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่ใช้คำว่าเสียงเนี่ยนะคะ เป็นเสียงคนหรือยัง เป็นคำหรือยัง ใช้ไมค์ด้วยนะคะ
เป็นค่ะ
เป็นคำแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รู้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ความหมาย
รู้ความหมายว่าเสียงเนี้ย ไม่พอใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นแหละ
ขอโทษ
ไม่ใช่เสียงที่เป็นปรมัตถ์เลยนะคะ
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษเสียงไม่พอใจอีกละ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าอาจารย์ที่หนูถามเพราะว่าอยากจะทราบคือใช้คำว่าเสียงเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยความเข้าใจของผู้ถามนี่ก็คือเป็นเรื่องของเสียงแล้วนะคะท่านอาจารย์ไม่ใช่เสียงที่เป็นเพียงปรมัตถ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่แม้แต่คำที่ว่าเสียงไม่พอใจเนี่ยถูกหรือเปล่า
ค่ะ ก็ไม่ถูกนะคะเพราะอันนั้นเป็นความหมายแล้วค่ะเป็นการคิดถึงความหมายของเสียง
ค่ะถึงคิดแล้วเสียงไม่พอใจหรือเปล่า
คือ
จะคิดยังไงก็ตามแต่ตัวเสียงน่ะไม่พอใจหรือเปล่า
มันเป็นเสียงที่เข้ามาแล้วทำให้ความรู้สึกของเรา
ไม่ได้ถามอย่างนั้นเลยค่ะ เสียงไม่พอใจหรือเปล่า ตัวเสียงน่ะไม่พอใจหรือเปล่า
เสียงมันไม่มีไม่พอใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อพูดเมื่อกี้นี้ที่ว่าเสียงไม่พอใจเนี่ย ถูกไหม
อันนี้คือพูดผิด แต่หนูหมายความว่า เสียงไอ้ลักษณะที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกว่า เขาไม่พอใจเรา
ใครไม่พอใจเรา
เจ้าของเสียงตรงนี้
ค่ะพูดถึงเสียงค่ะ
ค่ะ
เสียงจะเป็นใครได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เสียงจะพอใจใครได้ไหมเฉพาะเสียง
ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ต้องเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยให้ชัดเจน
ค่ะ
พูดต่อไปเดี๋ยวจะถูกหรือจะผิดฟังเอาเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะค่อยๆที่จะเข้าใจธรรมะขึ้นเนี่ยนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราไปคิดถึง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งตัวเราก็ยังเป็นตัวเราทั้งตัวใช่ไหมคะและยังคนอื่นอีกแล้วก็เสียงคนอื่นเนี่ยนะคะคือยังเป็นเรื่องหมดเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นเพียงธรรมะแต่ละชนิดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเวลาที่คุณ ได้ยินเสียงคนอื่นเนี่ยนะคะใช้คำว่าได้ยินเสียงไงแต่จริงๆคือการรู้ความหมาย
ค่ะ
การคิดถึงเสียงนั้นนะว่าเป็นเขาจะเป็นเสียงว่าเป็นเสียงอะไรก็คือเราคิดถึงความหมายแล้วทั้งนั้นเลย แล้วการคิดถึงความหมายนี่นะคะเราก็คิดด้วยความไม่พอใจด้วยเพราะเราไม่ชอบใช่ไหมคะเสียงอย่างนั้น
ใช่
มันเร็วมาก คุณก็เลยไม่เป็นอกุศลอยู่เนี่ยนะคะคือเป็นความไม่พอใจอยู่ซึ่งสามารถจะเกิดต่อได้นานๆค่อยๆที่จะเข้าใจธรรมะขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ เรียนธรรมะเนี่ยนะคะแต่ขณะที่สภาพธรรมะเกิดเนี่ย แสดงว่าเราไม่ได้รู้จักตัวเสียงจริงๆถ้าเรารู้จักตัวเสียงจริงๆซึ่งเป็นธรรมะเนี่ยนะคะก็เป็นแค่เพียงสิ่งที่เพียงปรากฏทางหูเท่านั้น จะไม่มี คนสัตว์ในเสียงนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นแค่เพียงถ้าเป็นเสียงเนี่ยนะคะเพียงกระทบได้ทางหูเท่านั้นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่คนสัตว์นะคะไม่ใช่เสียงคนไม่ใช่เสียงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะคะจะโกรธใคร นะคะแต่เพียงแต่เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าถึงสภาพธรรมะอย่างนี้ เราจึงโกรธเพราะว่าเราคิดถึงเสียงเรียบร้อยแล้วว่าเป็นเสียงคนเสียงว่าเสียงไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะคิดยาวเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธรรมะนี่ต้องค่อยๆเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแม้แต่เสียง เหมือนเราคุ้นเคยกับเสียงแต่ความจริงรู้จักไหมว่าเสียงคืออะไร
ค่ะ
และเสียงมีจริงหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่เคยศึกษาค่ะแต่เท่าที่รู้มาคือว่าอย่างเราไปวัดเนี่ยพระจะบอกเลยว่าเวลาใครพูดไม่ดีทำไม่ดีให้เราวางเฉยให้เรานิ่ง
เวลาไม่ไปวัดเนี่ยเสียงมีไหมคะ
จริงๆแล้วเสียงมันมีอยู่ตลอดค่ะ แต่ทีนี้ถ้าจะ
ค่ะ เมื่อไหร่คะที่ว่าตลอด
หมายถึงว่าทั่วๆไปนะคะ
ทั่วๆไปเนี่ยเมื่อไหร่
ก็จะจากเราได้ยินทั่วๆไป
ค่ะถ้าไม่มีการได้ยินจะมีเสียงปรากฏไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ค่ะเพราะฉะนั้นรู้จักเสียงหรือยัง
ค่ะ เริ่มรู้แล้วค่ะ
ว่าเวลาที่เราได้ยินเนี่ยเสียงมากระทบหรือเปล่า ว่าไงคะ กำลังได้ยินนะคะ
ค่ะ
เสียงมากระทบอย่างที่พูดหรือเปล่า
เสียงได้ยินค่ะ
ค่ะ รู้เสียงที่มากระทบหรือว่าเสียงปรากฏเป็นเสียง
รู้ว่าเป็นเสียง
ค่ะต้องไปคิดว่ามากระทบหรือเปล่า หรือไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิด
ค่ะเพื่อที่จะรู้ลักษณะของเสียง แต่ถ้าไปคิดว่าเสียงมากระทบเนี่ยขณะที่คิดอย่างนั้นน่ะจะรู้ลักษณะของเสียงไหมคะ
อย่างนั้นคือ
เพราะเวลาที่มีเสียงปรากฏก็คิดว่าเสียงมากระทบอย่างเนี้ยแล้วจะรู้ลักษณะของเสียงไหม
ค่ะ
คะ แต่เวลาที่ไม่ได้คิดว่าเสียงมากระทบเนี่ยเสียงปรากฏ ถ้าเสียงไม่มาปรากฏจะเกิดความคิดว่าเสียงมากระทบหรือเปล่า
ไม่คิดค่ะ
นี่คือความละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เสียงปรากฏกำลังรู้ลักษณะของเสียงขณะนั้นไม่ได้คิดว่าเสียงมากระทบ แต่ขณะที่ไม่มีลักษณะของเสียงปรากฏจึงคิดเรื่องเสียงมากระทบ แต่ขณะที่คิดเรื่องเสียงมากระทบเสียงไม่ได้ปรากฏ นี่คือการที่จะเข้าใจว่าสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะปรากฏได้ทีละลักษณะ คิดเป็นคิดไม่ใช่เสียง เสียงก็เป็นเสียงเมื่อไหร่เมื่อปรากฏ ซึ่งความจริงนะคะจะรู้ว่าขณะที่เสียงปรากฏเนี่ยมีสภาพที่กำลังได้ยินเสียงจึงปรากฏได้ นี่คือความไม่รู้แม้แต่ว่าขณะที่ได้ยินเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะและเสียงกำลังปรากฏเดี๋ยวนี้มีสภาพธรรมะที่ต่างกันและก็ไม่ใช่เราทั้งสองอย่าง เสียงก็ไม่ใช่เราได้ยินก็ไม่ใช่เราและเสียงก็ไม่ใช่ได้ยินและได้ยินก็ไม่ใช่เสียงนี่คือเริ่มรู้จักธรรมะ ละเอียดขึ้นค่ะไม่ใช่ไปรู้ว่าเสียงมีจริงเกิดเพราะการกระทบกันของแข็งและก็กระทบกับโสตประสาทะเป็นปัจจัยให้จิตได้ยินเกิดขึ้นเมื่อกรรมที่ได้กระทำแล้วนะคะพร้อมที่จะให้จิตได้ยินเกิดขึ้นขณะนั้นจิตได้ยินจริงได้ยินเฉพาะเสียงนั้น นี่คือขณะนั้นไม่ได้เข้าใจลักษณะของเสียงแต่กำลังคิดเรื่องเสียงนี่เป็นความต่างกันไหมคะ ไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงและจิตเกิดดับแต่ละขณะนับไม่ถ้วน ในขณะที่กำลังคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังคิดเรื่องราวอย่างนั้นไม่ใช่การรู้เฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละลักษณะ นี่คือความต่างกันของปัญญาซึ่ง ฟังและเข้าใจนะคะแล้วก็กว่าจะรู้เฉพาะลักษณะ สั้นมากเร็วมากแต่ก็เป็นขณะที่รู้ว่าขณะนั้นนะคะกำลังมีลักษณะจริงๆปรากฏ ตามรู้คือไม่ได้คิดถึงว่าเสียงอยู่ที่ไหนเกิดขึ้นได้อย่างไรกระทบอย่างไรเพราะขณะนั้นเฉพาะเสียงกำลังปรากฏ ให้มีความเห็นที่ถูกต้องในเสียงซึ่งปรากฏและก็ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น ไม่มีเรามีแต่สภาพที่ได้ยินกับเสียง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านอาจารย์คะผู้ถามที่สนทนาว่าเวลาที่ได้ยินเสียงที่ไม่พอใจเนี่ย แล้วรู้สึกขุ่นเคืองใจก็ให้วางเฉยซึ่งก็ไม่ใช่เป็นปัญญาที่เห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏนะ
ค่ะเพราะว่าไกลไปแล้วค่ะไกลไปตั้งเยอะเลย ทุกคำทุกคำเนี่ยไกลหมดเลยเริ่มต้นใหม่สิค่ะ
พอดีท่านที่ร่วมสนทนาด้วยบอกว่าเวลาที่ได้ยินเสียงไม่พอใจใช่ไหมคะ
ค่ะได้ยินเสียงไม่พอใจ
ค่ะ
รู้ไหมว่าเสียงเป็นอะไรไม่พอใจเป็นอะไรได้ยินเป็นอะไร ข้ามหมดเลย แล้วจะไปปล่อยวางเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าผู้ที่ไม่ได้ศึกษาก็ดูเหมือนว่าจะวางเฉยได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าขณะที่วางเฉยนั้นกุศลจิตหรืออกุศลจิตที่วางเฉยค่ะ
เหตุผลที่ยังปล่อยวางไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงนะครับว่าเสียงที่ไม่น่าพอใจเนี่ยครับเป็นแค่เสียงที่เกิดขึ้นปรากฏให้ได้ยินชั่วขณะ
อืม
เกิดดับสืบต่อกันตลอดเวลาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นระลึกรู้นะครับว่าเป็นเพียงเสียงจริงๆเนี่ยครับจะไม่มีเลยครับว่าเสียงที่น่าพอใจเสียงที่ไม่น่าพอใจเสียงใครหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นเสียงจริงๆแล้วอย่างนี้เนี่ยครับจะไปโกรธได้ไหมในเมื่อเป็นแค่เสียงนะครับ
อืม ครับ ฮะ
แต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นได้เนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยการอบรมเจริญสติอบรมปัญญาที่จะรู้ลักษณะของเสียงหรือสภาพธรรมะอื่นๆนะครับในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นจนกว่าปัญญาจะคมกล้าสามารถที่จะเห็นตามอย่างนั้นจริงๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่จะปลงได้
ใช่ครับ
ก็คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ก็เมื่อนั้นใช่ครับ
<laughs> ครับแต่ที่วิธีการก็คือต้องอบรมเจริญสติ
ใช่ครับแล้วก็ยังมีปัญหาอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยครับ
ครับ
หลายคนเป็นมากครับคือว่าเมื่อสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดที่กำลังปรากฏหลังจากนั้นครับ
อืม
ก็เป็นความคิดซะแล้ว
อืม
พอเป็นความคิดก็เดือดร้อนแล้วว่าเมื่อไหร่จะสติปัฏฐานจะเกิดขึ้นอีก
ครับครับอ่ะนี่เป็นเรื่องที่คงจะต้องอาศัยการศึกษาธรรมะอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อบรมเจริญสติอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เอาเป็นว่านี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะฮะประจำสัปดาห์นี้
ใช่ครับ
ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ำกันทุกสัปดาห์ด้วยเพราะอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสในการที่จะไปศึกษาธรรมะกันอย่างลึกซึ้งเต็มอิ่ม ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์และวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยนะครับก็มีการ สนทนาธรรมะกัน
ใช่ครับ
ที่มูลนิธิ
ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ ติดต่อไปได้ครับที่ 174/1 เจริญนคร 78 แขวงบุคโล เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร 10600 ครับ ทางโทรศัพท์นะครับ 024680239 หรือทางเว็บไซต์นะครับ www.dhammahome.com ครับ
ครับรวมถึงการติดตามรายการย้อนหลังได้ด้วย
ใช่ครับที่ www.dhammahome.com นี่แหละครับคลิกไปได้นะครับที่คลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ
ครับ
ก็จะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าคงจะต้องกลับมาพบกันใหม่แล้วก็ศึกษาธรรมะกันต่อนะครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।